ทำเองครับ แล้วก็เล่นเองด้วยครับว่าก็วางแผนให้ทุกอย่างไม่ได้มาแค่แบบแค่อยากทำละครนะแล้วอยากเล่นมาเขียนบทเพื่อส่งปั้น
อ่ะถามถึงเจาะอีกนิดนึง
ครับผม
โปรเจกต์ละคร
โปรเจกต์ที่คุณจะเป็นผู้จัด
อ่า
มันเกิดขึ้นมัน plan อะไรยังไงบ้าง
ก็เป็นโปรเจกต์ที่อยากจะทำมาหลายปีแล้ว จริงๆก็มีโอกาสได้ไปนำเสนอนำเสนอได้ present กันแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตอนนั้นไม่ผ่านก็มีความเข้าใจ
อืม
นะครับ เพราะมันอาจจะใหม่ไปสำหรับณเวลาปีที่แล้ว
อ่า
อ่าแต่ครั้งนี้ก็ทำมาอีกเรื่องหนึ่งเพื่อให้ตอบโจทย์ของเอ่อทางช่องด้วย แล้วก็ตอบโจทย์คนดูอีกกลุ่มหนึ่งด้วยอ่าจะนำไปนำเสนอ
อืม
ยังไม่ได้ผ่านยังไม่ได้อะไรกันเลย
เออ
เพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้
สดสดร้อนร้อนๆ
ร้อนๆแก้ละเอียด
เออร้อน เออ
เอาให้ เอาให้แบบให้มีคำถามน้อยที่สุด
อืม
อืม
ยังไงมันมันเราเริ่มเริ่มรู้สึกว่ามันถึงจุดที่เราต้องเริ่มทำอะไรอย่างนี้แล้วป่ะหรือแบบมันเป็นหรือว่ามันเป็น passion อย่างหนึ่งของเราในการที่แบบอยากทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นจุดที่คนรู้ <laughs> อ่าจริงๆเป็นเป็น passion อยู่แล้ว เราเราอยู่หน้ากล้องเนี่ย เราอยู่มาสิบปีแล้ว แล้วเวลาละคร on เนี่ย ผมจะเป็นคนที่ชอบดู feedback ว่าคนดูเขาคุยอะไรกันในทุกๆแพลตฟอร์ม คนใน Twitter เป็นคนแบบไหนคุยอะไรกันเวลาละครเนี่ยเขาชอบอะไร
อืม อ่า
เราก็จะชอบดูมาตลอด อ่า ในพันทิปหรือว่าคนที่เขาดูละครเขาดูยังไง อ่า แต่เนี้ยแล้วแล้วเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมไม่อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
อ่า
อ่า ก็เลยว่าอยากลองอยากลองพิสูจน์ฝีมือตัวเองดู อยากลองพิสูจน์
เหมือนเราได้หลาย ๆ มุมมองจากทวิตเตอร์เลย
ใช่เราเราก็อยากรู้ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเราคิดไปเองหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ย ก็เลยอยากทำเองดูครับ
research นานไหมกว่าที่จะแบบพอมันออกมาว่าเออเราต้องทำเรื่องนี้นะเกี่ยวกับมวยนะต้องเป็นแอคชั่นดราม่านะอะไรอย่างเงี้ย
มวยไม่นาน เพราะนี้ผมทำกันประมาณสองเดือน
อืม
สองเดือนมันเกิดจากก้อนความคิดก่อน ว่าเราทำอะไรกัน ใช่แต่ว่าไอ้โปรเจกต์โปรเจกต์เนี้ยผมใช้เวลามาสองสองปีแล้ว ที่จะทำเนี่ย
อืม
อ่าใช่ความตั้งใจนี่มาสองปีแล้ว ก็จะสังเกตหลายคนจะเห็นว่าผมไม่มีละคร
เออ
เลยมาเป็นปี ถามว่าผมอยากเล่นไหมผมก็อยากเล่นแหล้วงานก็อยากทำไหมมันต้องกินต้องอยู่
เออ
แต่ว่ามันมี passion น่ะอืม มันอยากทำอะไรที่มันแบบนะ
อ่าก็ทำเองแล้วก็ให้เล่นเองซะเลย
อ่า ใช่ทำเองครับ แล้วก็เล่นเองด้วย
อืม
ครับว่าก็วางแผนให้ทุกอย่างไม่ได้มาแค่แบบ แค่อยากทำละครนะแล้วอยากเล่นมาเขียนบทเพื่อส่งปั้นตัวเองไม่ใช่
อืม
จะเป็นละครเรื่องหนึ่งอ่ะมันลงทุนกันเยอะ เพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ย เราก็ต้องได้กำไรหมายถึงว่าช่องอ่ะทำละครก็ต้องดัง มันก็เลยผ่านกระบวนการความคิดค่อนข้างเยอะ
เออ
มันก็เลยมีความมีอ่าเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์
อ่า
มีเรื่องที่เข้มข้น ตัวละครมีที่มาที่ไปทุกตัว ไม่ต้องเยอะแต่แน่น
อ่า
คืออะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า
วิธีการเล่า อืมเราสังเกตพฤติกรรมคนดู
อืมอืม
หลายๆอย่าง
ก็มาจากประสบการณ์การเป็นนักแสดงทั้งหมดนี่แหละเพื่อเอามาใส่ในละครเรื่องนี้
อืม ความรู้ที่มีทั้งหมดสิบกว่าปีในวงการบันเทิง
เออ
จะยัดไว้ตรงนี้หมดเลย
เออ
connection ทุกอย่างที่มีใช้หมดเลย
มีวางผู้กำกับผู้กำกับอะไรไว้บ้างหรือยังหรือว่าจะกำกับเองด้วย
ไม่มีผู้กำกับนะครับ วางมีผู้กำกับแล้วคือมีทุกอย่างแล้ว
อยาก มีแล้ว เออ
ใช่ใน proposal มันต้องมีทุกอย่างแล้ว
อืม
มีผู้กำกับมีทีมไฟทีมกล้องมันต้องนั่งคุยกัน
อ่า
การทำงานเนี่ยมันต้องนั่งคุยกันจริงๆไม่ใช่ว่าผมเอาใครไปเสนอแล้วมาทำสุดท้ายทำงานด้วยกันไม่ได้
อืม อืม
ต้องมากินข้าวกัน
อืม
ผู้กำกับทำงานยังไงตากล้องทำงานยังไงนิสัยก็ต้องดูด้วยอะไรเงี้ย คนเขียนบทเป็นคนยังไงมันต้องนั่งคุยกันแต่แต่ตอนนี้พร้อมพร้อมทุกทางเลยพร้อมมาก
อืม อันนี้บอกชื่อผู้กำกับได้ไหมอ่ะบอกได้ยังหรือว่าเก็บไว้ก่อน
ๆเอ่อ ผู้กำกับเป็นเพื่อนผมชื่อบุ๊ก
อืม
ชื่อบุ๊กก็กำกับซีรีส์
อ่า
ซีรีส์ของช่องอื่นด้วยแล้วก็ภาพยนตร์ด้วย
อ่า อืม
เขาก็จะมีความเป็นภาพมันก็จะดูเป็นซีรีส์ดูสนุกขึ้นอีกแบบหนึ่ง
อ่า
ใช่
เรื่องอะไรอ่ะพอจะแบบอันนี้ได้ไหมเผื่อเป็นข้อมูล
ผมก็จำเรื่องมันไม่ได้เหมือนกัน
เป็นซีรีส์แบบเป็นซีรีส์แบบวายไหมหรือปกติอ่ะ
มีมี ไอ้ปกติเลยฮะ
เป็นปกติอ๋อ
ครับยังได้มีโอกาสคุยผู้กำกับหลายคนเราก็อยากได้คนที่มีความเป็นภาพซีรีส์มากขึ้นแต่ก็ต้องเข้าใจความเป็นละครด้วย
อ่า อ่า
หาตรงกลางให้เจอ
อืม
อืมอะไรแบบเนี้ย
ก็เหมือนจะฉีกจากความเป็นช่องเจ็ดที่ทุกคนเคยเห็นมาตลอดเลยนะ
อืมก็มีเป็นเรียกว่า flavor ใหม่เป็นรสชาติใหม่ๆก็แล้วกันก็ไม่ได้ฉีก ก็พยายามเอ่อมันก็ต้องมีมีความเป็น signature ของเรา
อืม
เออแต่มันก็มีผมเน้นไปที่บทมากกว่า
อ่า อ่าอย่างพี่ไม้ตอนนี้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือวิกฤตละครไทยในแบบฐานะผู้จัดหน้าใหม่อย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างมันยังไง
อืม ท้าทาย
ท้าทายอืม
มันวิกฤตละคร ไทยแสดงว่าโลกมันก็ยังขับเคลื่อนด้วยซีรีส์อยู่ เราก็ต้องมาดูว่าคนนี้เขาทำสำเร็จเขาทำอะไรกัน คนดูเขาดูอะไรกัน
อืม
เราก็ต้องมาแก้ไขตรงนั้นถ้าบอกว่าวิกฤตเราหา วิกฤตแล้วยังไงล่ะมันก็ต้องหาทางแก้ไขมาเหมือนผมอย่างผมบอกพอมีเอ่อมีกระทู้วิกฤตละครใดขึ้นมา
อ่า
คนเม้นเป็นพัน
อืมอืม
ไม่ว่ามีกระทู้คนเม้นเป็นพันเจ็ดแปดร้อยหมดนั่นแหละสิ่งที่เราต้องไปอ่าน
นั่นคือแบบข้อมูลชั้นดีเลย
โหข้อมูลโคตรดีเลย
อืม
ว่าเขาดูละครกันยังไง
อืม
คนไทยไม่ดูละครไทยจริงเหรอ
อืม
ผมไม่อ่านแล้วไม่จริงนะ คนไทยยังไงก็รักความเป็นไทยก็ชอบละครไทยให้กำลังใจกันเสมอ
อืม
ละครเรื่องไหนถ้าคอนเทนต์มันดีเรตติ้งก็ยังดีแต่ถ้ามันเฉยๆคนก็ไม่ดูเลยไปดูอย่างอื่นดีกว่า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นให้ทำให้ดีก็ต้องทำให้ดีไปเลย
อืม
แต่คำว่าดีเนี่ยมันก็จะไปตกที่แบบ production ต้องลงทุนเยอะโอ้ได้คิดอย่างนี้ไม่ต้องทำ
อ่า อ่า
ไม่ต้องทำ
อืม
คุณอย่าไปสู้อะไรฮะของเขามันลงทุนเยอะ เรามาสู้กันที่บท ที่นักแสดง ที่ คือมุมภาพเนี่ยบางทีมันเป็น vision ของผู้กำกับ
อ่า
อืมที่เห็น มันเราประหยัดเวลาได้ถ้าเราทำมันมีวิธีทำให้มันดีพี่จริงๆ แต่จริงๆใจหัวใจสำคัญอยู่ที่บท
ใช่ใช่
ละครต่างประเทศในเอเชียดังๆเนี่ยเกาหลี ก็ เจ๊งมาก็เยอะเรตติ้งไม่ดีก็มีเขาก็ลงทุนเป็นร้อยๆเพราะฉะนั้นหัวใจของมันอยู่ที่บท ให้เอามาทำตรงนี้กัน
อืม
ทำยังไงให้นักแสดงแม่งเดินเข้าฉากไปแล้วแบบ อยากไปเล่นฉากเนี้ย เอออ่านบทมาตั้งแต่เมื่อคืนแบบอยากไปเล่นฉากเนี้ย ทำให้มันได้ ใช่มันต้องอยู่ที่บทว่าเราสร้างตัวละครมันมาเป็นคนจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวสร้างมาเป็นตัวละคร พอมันคิดเหมือนตัวละครมนุษย์มันไม่ได้คิดมันก็ต้องหาจินตนาการเพื่อให้มันใกล้เคียงกับความคิดตัวละครซึ่งมันไม่ใช่ ตัวละครมันต้องเป็นมนุษย์แล้วตัวเนี้ยใช่มันต้องเป็นคนที่มันอาจจะลึกกว่าคน อ่าเหมือนสิ่งที่เราอยากทำความอะไรแต่เราไม่ได้ทำแต่ตัวละครมันจะทำให้เราดูว่าเราทำแบบนี้เข้าไปแล้ว
อ่า
มันจะลงตัวเองไงอะไรเงี้ยมันต้องเป็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นเป็นคนอ่ะ
มันไม่กลัวแต่มันเป็นความท้าทายว่าเราต้องทำแล้วเพื่อแบบให้ได้มากกว่าเนาะ
ใช่
อืม
อืม
การบ้านหนักเหมือนกันนะ
อืม
ให้ได้ทำก่อนให้เราจริงๆเราก็มีความเชื่อเราแหละ
อืม
เออความเชื่อเราผมก็ไม่ได้มานั่งพูดอยู่คนเดียว ผมคุยกับทุกคนแม้กระทั่งนักแสดงเองช่องเจ็ด ใครก็ช่างอ่ะ นักแสดงเวลามันเจอกันอ่ะมันคุยกันแบบนี้แต่มันอยู่ที่ว่ามันจะมีใครกล้าพูดแบบนี้ไหมเพราะเราก็ตัวเล็กๆกันทั้งนั้นอ่ะ
อ่า
ใช่ อืมแต่ข้อดีก็คือ ทางทางช่องของเราอะฮะช่องเจ็ดก็ผู้ใหญ่เขาเปิดกว้าง เออคุณพัฒนพงศ์ก็ชอบคุยกับนักแสดงว่า
อืม
เอออยากทำอะไรยังไงก็เขาก็พยายามหา เออเป็นโอกาสที่ดีมากๆของนักแสดงช่องตอนเนี้ย
อืม
ใช่อืม
เราก็เป็นอีกเขาเรียกว่าโอกาสหนึ่งอีก part หนึ่งที่เดี๋ยวเราจะได้ทำออกมาเนาะ
ก็ถ้าผู้ใหญ่เมตตาก็มีโอกาสได้ทำ
อืม
นะครับก็จะทำให้ดีที่สุด
อืม
ใช่เพราะว่าเราทำเองเนี่ยผมก็เอาชีวิตผมมาฝากไว้ที่งานงานนี้เหมือนกัน
อืม
เชื่อเชื่อได้เลยว่าผมไม่ได้ละครมาปีเกือบสองปีเนี่ย เออแล้วผมจะมาทำอันเนี้ยมันต้องเป็นอะไรที่โคตรยิ่งใหญ่อะมันไม่ได้ยิ่งใหญ่ด้วยแบบเนี้ยมันต้องเป็นอะไรที่แบบ
เนาะ
ผมผมทำการบ้านมาหนักแล้ว
อ่า
อืม
คือตอนนี้ฟอร์มทีมได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยยัง
โอเค
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ก็คือถ้าสมมติอนุมัติปุ๊บเริ่มได้เลย
เริ่มได้เลย
อืม
อืมผมหาให้ทุกอย่าง บทผมผมคิดเผื่อทำการตลาดให้ด้วย
อ่า
เออว่าจะทำยังไง
เออ
ใช่มันก็มวยไงคุณมีวันลุมพินีไง เออมันมีเพื่อนผมมีเพื่อนผมมีเยอะไม่ไม่อยากเล่าเออใช่ใช่ใช่ ถ้าพร้อมจะลุยผมเต็มที่กับงานนี้แน่นอน
อยากฝากถึงคนดูไหมอยากให้เขาแบบเขาเรียกว่ากลับมาเปิดใจกับละครไทยอีกสักครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาเปิดใจอยู่แล้ว
เออเออเออ
คนดูอย่าเพิ่งท้อถอยนะฮะ
เออเออเออเนาะ
ใช่มันมันยังมีคนเป็นผมอยู่
อืม
อ่ายังมีอีกเยอะ คือทางทางทุกๆค่ายทุกช่องอ่ะ ก็พยายามทำแล้วปรับตัวทำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้คนดูดูอยู่แล้ว
อืม
อืมใช่รอรออีกนิดนึง อืมเพราะผมก็ได้ยินมาทุกคนก็พยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็ละครช่องเจ็ดปีหน้าหลายเรื่อง
อืม
ก็เดี๋ยวมาดูกันฝากติดตามกันด้วยเพราะว่าผมก็ตื่นเต้นเวลาเห็นในช่องเขาประชุมกันว่าแบบโอ้จะจะมีนะนี่ใช่ก็ฝากติดตามให้กำลังใจทุกๆช่องนะฮะโดยโดยเฉพาะช่องเจ็ดด้วยนะครับ
โอเคนะก็ฝากเนาะ
อืม ครับ
โอเคขอบคุณครับบ๊ายบายพี่ไมค์ขอบคุณครับ